สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ มากับใคร
อามากับอีโพ
ไหนล่ะอยู่ไหนอ่ะ
อีโพไปหาถ่ายคลิปแล้ว ลงรถตะกี้นี้ ก็มีคนบอกว่าเสือมาแล้วหน้าศาลวาซาน
คุณจันยาบอกเหรอ
ไม่รู้ใครโทรมาบอก ก็เลยกดรับแล้วก็วางนะคะ โอ้โห อะไรเนาะสองคนนี้
ค่อยหากิ๊บอยู่ในหัวเจ้าอยู่นะ เจ้าของบ้านมันอยู่ในนี้
<laughs> บรรยากาศนะคะ โอ้ อันนี้ก็จูจีดูดีจูจี พูดคุยกันอยู่นะ สวัสดีค่ะตอนเช้านะคะ
เป็นไงบ้าง
เออไลฟ์สดเมื่อเช้านี้เขาบอกว่า โอ้
ว่าไงคะ
อ่า อ่า ทุกคนไลฟ์สดแต่เช้านะคะ สายเลียก็เลยบอกว่า โอ้ ตระกูลมึงเกิดมาเลียอย่างเดียวเหรอ
อยากอยากมาเรียนเหรอมาเรียนเลย
จะเลียตรงไหน อืม แสดงว่าเขาจบ อ่า ปริญญาเลียเนาะ
เขาจะออนเท่าไรน่ะ
เออ นั่นแหละ แต่เขาไม่มีปัญญา
เขาไม่มีบุญวาสนาได้มาเรียน อืมจริง จริงอ่ะ
โอ้ย หัวเราะ <laughs> ก็เลยบอกว่า โอ้ อะไร ยกให้เขาเลยสายนี้ เราไม่เคยเลีย ยกให้เขาไปหมดเลย <laughs> นะคะ ก็ทุกคนก็มีความสุขนะคะ มาตรงนี้ อืม ไปกิน อ่า อะไรนะ ไม่เคยกินอ่ะ อะไรเนาะ กล้วยจับชงเครื่อง
โอ้ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บทองเฟิง
อืม ไปกินแล้วมีทั้งไข่ มีทั้งหมู มีทั้ง โอ้ย รวมมิตร
เนี่ยพี่นวัดอ่ะคุณอะไรนะ ลืมละลืมละ คุณจะเลี้ยงข้าวอยู่เช้านี่แหละ แต่น่าจะเป็น
โอ้ไปกินมาแล้ว
น่าจะเป็นสายจนใกล้เที่ยงแล้วล่ะพอดี
เออ พอดีกินเที่ยง
มันไปซื้อไก่ย่างส้มตำ
อ๋อ ก็กินมาแล้วนะคะ ฟังใส่กินมา
คุณคุณอะไรนะที่เลี้ยงไอศกรีมหวานนี่แหละ
โอ้ย จำไม่ได้แล้ว
นั่นแหละจังหวะ
นอนแล้วก็ลืมแล้ว นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะคะ เตอเมื่อคืนนี้ฝันดีไหม
เมื่อคืนเหรอครับ
เออ แม่จะซื้อรถตารี่
อ๋อ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ฝันเลยครับกลับไปถึงมันเหนื่อย
ฝัน โอ้ นอนหลับเลย
ครับผม แม่ฝันอยู่หรอ
อ่าแม่ก็ไม่ฝัน สวัสดีค่ะฮันนี่
สวัสดีจ้าสวัสดี
เมื่อคืนนี้ฝันดีไหม
นอนไม่ค่อยหลับเลยแม่
โอ้โห
มันเปลี่ยนที่
โอ้
มันไม่เคยนอนห้องแอร์
โอ้ยแม่นอนหลับสบายเพราะว่านอนห้องพัดลม
เออไอเราก็เคยนอนแต่พัดลมเราไม่เรา
นั่นแหละก็เลยนอนแต่ไม่ฝันอะไร ฝันอะไรไหม
ไม่ฝันเลย
อ๋อ
ฝันอะไรมันนอนไม่หลับก็เลยไม่ได้ฝันเลยนะ
อืม อู้ คนอื่นเขานอนหลับปุ๋ยเหนื่อย ตัวเองนอนไม่หลับโอ้
นอนไม่หลับกินกาแฟเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้
ย ใช่ กินกาแฟเยอะไป ก็ดีแล้วล่ะ จะได้อ่า
มาแล้วมาแล้วได้มา
ได้อะไรนะคะ ได้ หุ่นดีไง
จ้า
จะหุ่นเจ้าดีได้เดี๋ยวนี้อย่าให้อ้วนเด้อ
สวัสดีนะคะอยู่กับนี่นะลุงพลนะคะอยู่กับแม่คำใสเข้ามานะคะพี่โอ๋ก็ได้อะไรมาเนาะนะคะ
เอาแค่นี้แหละ จะ ได้อะไรเนาะเยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนเช้า
ได้อะไรมาเนาะนี่นะ ตำถั่วกับแคบหมูสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อยู่เย็นเป็นสุข
ได้กินแล้วเราเราได้กินข้าวเช้าแล้วนะ
กินข้าวยังครับ
ยัง
ยัง
โอ้ยแกะแกะเลยทีเดียว โอ้นะคะ เตรียมเตรียม
มีหน้าแหละจิโกถึงบอกว่าอีกถ้ามาอย่างนี้อีกสามเดือนก็เท่าเก่า
เดือนเดียวก็เหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรกินกาแฟดำเข้าไว้
จริงเหรอครับ
จริงเนี่ยเนี่ย
ก็ เออนี่เพียวเลยนะ
กินกาแฟดำกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลย
ลูกสาวยังอายเลยนะนี่ ลูกสาวอายเลยนะ
กินกาแฟดำอย่างเดียว นี่เลยนะ อ่า นี่ก็ได้เสบียงมาแล้วนะคะ
กินข้าวด้วยกัน
เราก็จะฝากท้องอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าป้าคำสายกินแล้ว
เราจะฝากท้องฝากไส้อยู่เลย
ป้าคำสายไปกินโจ๊กอะไรนะ โจ๊กทรงเครื่องทรงเครื่องอะไรนั่นแหละ กินมาแล้ว
อ่าขอบคุณเข้ามาแล้วนะคะ
อ่า ป้าฟื้นก็เลาะหาคลิปนะคะ อ่ะฝันดีไหมคะ
ไม่ฝันอะไรเลยเหนื่อยไง
โอ้โห นึกว่าจะเอาตัวเด็ดๆไป
โอ้ ไปบ้านใหม่ก็ไม่ฝันอะไรนะคะหนูไม่ฝันเลยเลย
เออ แสดงว่านอนหลับ ดี
พักผ่อนจริง
จิโกแล้วฝันอะไรลูก โอ้ย
เป็นงานเหนื่อยแล้วหลับ
ไม่ฝันอะไรเลยนะคะ
แม่กินข้าวด้วยกันนะคะ
อ่า แม่กินแล้ว
ถั่วมา
โอ้โห เอาอีก เอาอีก สวยมากเลย อะไรจะขนาดนี้นะคะอารองสองอายุสิบห้าสิบหกปีอายเลยนะคะ อันนั้นยิ้มอะไรเนาะยิ้มอะไรเนาะ ขอคึกคืนตามภาษานะคะ คึกคืนคึกคืน
จะไปทำบุญเดี๋ยวจะไปทำบุญด้วยกันนะ
นาก็ยังไม่ได้ดำเลยก็ร้องไห้ ก็ดำเสร็จแล้วหมดแล้ว ไม่ใช่ค่อยจะสูบน้ำเหรอ
เข้าพรรษา สมัยแต่ก่อนนะเข้าพรรษาแล้วก็เราก็ยังดำอยู่
แต่บ้างกกอกน่ะค่อยเป็นคนสุดท้าย
อ่ะดำก่อนดำก่อน เดี๋ยวจะได้สูบน้ำดำก่อน
ค่อยจะได้สูบน้ำเนี่ยให้จะไปแบกท่อซอยข่อยหกสิบคนมาไหนนี่
โอ้โห
โอ้ โหงานนี้พ่อแทนเจองานหนักแล้วนะคะทุกคน
อืม
ฝนตกทุกวันนะคะแต่ไม่มีน้ำไม่รู้มันไป
อืม
เออ
อยู่ไส
มันเป็นไปอยู่ไหนล่ะ
จนเอฟ ซี บอกว่าไปเบิ่งดูบอกว่าอันน่าจะหัวบ่บ่ได้หัว มันเคยก็สิ
อืม
มันกินน้ำไม่อิ่ม
สูบน้ำดำเสร็จแล้วน้ำก็สิมาท่วม
กินน้ำไม่อิ่มนะคะ
อีหลีใด
อ่าอ่า
คือคือปีนี้น่ะไม่รู้เป็นอะไรผู้ก็แอกค่อยน่ะฝนแรง
โอ้ไม่น่าล่ะ
ไม่มี อืมมันจะตกแต่เฉพาะในบ้านแล้วก็กลับปุ๊บตกแต่ในบ้านแล้วก็ปุ๊บ
โอ้
เออ
อะ
มันทำไม
ไม่รู้
ตกเป็น
มัน
มันเป็นอะไร
ที่ตกเป็นที่
เออมันมัน มันมันกลับอย่างนั้นน่ะ
เออปีแต่ก่อนนะโหน้ำเต็มบ่น
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ก็รอดูก่อนถ้าเผื่อฝนตกเขาก็คงจะได้เข้าพรรษาอยู่ที่นา
กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ